โอเคครับผมก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้ครับผม มาอยู่ที่หน้าเว็บ uplay123 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเล่นเกมนะครับผมเป็นเกม Sweet Bonanza นะครับผมก็โอเคไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูก็แล้วกันนะครับ ก็โอเคไปฮะ เรากดคำว่าสล็อตนะเพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะครับ โอเค ก็มากดตรงนี้เพื่อนๆเนี่ยตรงมุมนี้นะครับผม กดหาค่าย PP จะเป็นตัวนี้เพื่อนๆนะครับผมค่าย PP นะครับผมเป็นเกมพวกเกมสล็อตพวก เกม อะไรอะเกม Sweet Bonanza นะครับผมเกม The Dog House เพื่อนๆแล้วก็เกมกำนันนะ นะมันจะมีเกมกำนันด้วยนะเดี๋ยววันนั้นยังเขียนอยู่ เกมกำนันเนี่ยเพื่อนๆจะเป็นเกมกำนันนะ วายอะไรนี่แหละช่างมันนะครับผมเดี๋ยวไปหาเกม Sweet Bonanza อ่ะนะผมก็จะเป็นเกมตัวนี้ครับผมเกม Sweet Bonanza นะฮะโอเคเพื่อนๆกดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับผมลองดูซิว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับเกมนี้ มันต้องจัดแล้วเพื่อนโอเคไปฮะ โอเคมาทุกคน ก็อันนี้นะครับวันนี้ก็ทุนมาที่ สามพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะครับเพื่อนๆ ก็ free game free game เนี้ยเนี่ยมันจะซื้อ feature เนี่ยอยู่ที่ขั้นต่ำ หกร้อยนะครับก็คือ bet หกบาทนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆก็คือน่าจะลองเล่นมาแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ลองมาจัดเซิร์ฟให้ดู ขอจะหา bet ดีๆหน่อย ก็คือเกมนี้เพื่อนๆถือว่าแบบ มันไม่ต้องไปลุ้นอะไรเยอะมากครับเพื่อนๆก็คือแบบลงมาแค่ ตัวจ่ายลงแปดตัวครบแปดตัวเนี่ยก็คือเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวแบบลองหมุน auto หน่อยสักสิบรอบไป bet สามสิบลองดูก่อนฮะเทคนิคแรกเพื่อน ให้เราเนี่ยปรับ bet ไปที่สามสิบบาทนะครับแล้วก็แบบ auto ไปสักสิบรอบนะ แล้วจบ auto นี้เราไปจัดต่อทุกคน ลองดูซิแบบ เซิร์ฟเซิร์ฟดูหน่อยเผื่อแบบมันมีแบบตัวจ่ายดีๆฮะ ดูซิว่าเกมนี้มันจะเกลือไหม เน้นๆโอ้โหยกแผงนี่อย่างสุด โอ้โหยกแผงไปเลยอะ โหดเกิน bet พันสองไปลองซื้อ feature หน่อยครับผมสักสองพัน ก็คือถ้าเกมมันเข้าดีแบบนี้เพื่อนๆเราสามารถแบบซื้อ feature ไปได้เลยนะครับผมก็คือเนี่ยก่อนที่เราจะไปซื้อ feature เนี่ยนะผมก็คือแบบถ้าถามว่าเราหมุนเพื่ออะไรนะครับก็คือแบบเช็คเกมดูว่านะครับเกมมันเข้าดีไหมนะครับผม ถ้าเกมแบบ มันไม่ยอมแตกมาสักทีเนี่ยผมว่ามันมีโอกาสเสี่ยงที่มันจะไม่ได้นะก็ลองดูเพื่อนๆโอ้โหบอกเพิ่มอีกห้า free spin สวยๆครับผมมาดิ สวยๆ หมดยังเฮ้ยแอปเปิลสวยเยลลี่สวยโอ้โหเยลลี่ตัวแพงไปเลยครับผม องุ่นสวยจริง กล้วยไปดิร้อยสาม ร้อยสามครับผม คูณสามสิบสามครับผมดอกนี้สามพันสามทุกคน สามประมาณประมาณสามพันเท่าไหร่วะสามพันสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือเปล่าเพื่อนประมาณนี้นะเออจริงด้วยเพื่อนๆ โอ้ ดอกแรกแบบก็พุ่งมาเลยครับผม สุดจริงฮะ Sweet Bonanza แม่งโหดอยู่แล้วอะ บอกเลยว่าเกมนี้ครับผมยิ่งเล่นยิ่งคูณฮะ ตัวคูณแบบ ล่วงมาสักคูณร้อยหน่อยดิ ประเดี๋ยวให้เพื่อนๆเห็นหน่อยนี่โอ้กล้วยตัวถูก หมดแล้วเพื่อนๆน่าจะหมดแล้วโอเคนะครับผมก็ได้มาซื้อไปที่ สองพัน บาทผมก็ได้มาที่ สามพันแปดร้อย นะกำไรประมาณ สามพัน กำไรประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ทุกคน ก็ถือว่ากำไรฮะผมกำไรพันกว่าบาทนะก็ถือว่าสวยอยู่เพื่อนๆก็ ไม่แบบมันไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับมาเราลองไปต่อทำเบ็ดยี่สิบ ลองหมุนนี้ได้ก่อน เช็คหน่อยเช็คหน่อยลงไหมเออกล้วยมาสวย เริ่มมาละ ไปต่อยังไม่แบบ ยังไม่โอเคนะเราเมื่อกี้เฮ้ยตอนนี้ก็โอเคผมหายทั้งแถบ โอ้โหสุดจริงไปต่อสักนิดนึง มาต่อไหมนี่ เราลองดูเพื่อนๆเผื่อแบบ แจ็คพอตดีๆเข้า ลงไหมวะ อย่างเงียบนานนะเพื่อนๆคือมันเงียบแบบนี้มันก็ก็ไม่โอเคนะผมว่า ไป ลองดูสักสองพันฮะ เพราะว่าแบบอันนี้เราก็กำไรได้เพื่อนๆถือว่าถ้าเสียดอกนี้สองพันนะก็คือแบบพอเพื่อนๆนะ เพราะว่าแบบเรายังมีทุนต่อเรายังสามารถไปเล่นเกมอื่นได้นะครับหรือว่าเราสามารถก็เราก็สามารถถอนได้นะ โอเค มาไหมเนี่ย กล้วยแปดสิบสี่ แปดสิบสี่คูณเท่าไหร่วะ คูณสิบสี่ฮะโอ้โหพันเอ็ด นี่มันสวิตโบนันซ่าหรือเปล่า หรือว่าสวิตโบนันเกลือ ยี่สิบ ซื้อไปสองพันเพิ่งได้พันสองเองนะ ยังไม่โอเคเลยเพื่อนๆเอออย่างนี้ดิครับผม ยกแถบไปดิห้าสิบเก้าครับผม คูณสี่สิบเจ็ดฮะดอกนี้อีกสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามบาทครับผม โอ้แม่งสุดจริงทุกคน คือยอมรับอะนะครับผมโหดจริงฮะเกมนี้ ผ่านเลยเพื่อนๆผ่าน ผ่านมาเล่นนะไม่ใช่ผ่านหนีนะครับผม คือโอเคเลยครับ มา โอ้โหคูณหนักๆเอาดิ สี่สิบ คูณยี่แปดพันเอ็ดหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทโอเคสวย คุ้มคุ้มจริงฮะประมาณ ห้าพัน กว่าเพื่อนๆห้าพันหนึ่งร้อยนะ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าโอเคเพื่อนก็ได้ตอนนี้ซื้อไป สองพัน นะก็ได้มาที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทผมก็รวมหมดเพื่อนๆทุนนิดหน่อยเพื่อนๆก็ได้มาที่ แปดพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะครับผมก็ถือว่าสุดจริงฮะเกมนี้ ก็เกมนี้เนี่ยนะครับผมถือว่าแบบฟีเจอร์ดีมากๆนะครับผม แล้วก็ใครอยากรู้ว่าเทคนิคหน้าหรือว่าเกมหน้าผมจะเล่นเป็นเกมอะไรนะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับผมไป แต่ลองเซิร์ฟๆไปสักนิดนึงเราจะได้พอเลยนะฮะ ถือว่ากำไรคุ้มมากเพื่อนๆมาดิ ยิ่งเล่นยิ่งไหลอะบอกเลยนะครับเกมนี้ scatter ขาดแค่ตัวเดียวเองนะ อืม ลองหมุนสักนิดหนึ่ง จะมีแบบมาอีกหรือเปล่า โอ้โห เหี้ยสุด สุดจริงว่ะ คือแบบมันหายไปทั้งแผงเลยครับทุกคน คือว่ามันโอเคนะ แล้วก็แบบฟีเจอร์เกมอะไรเนี่ยมันน่าเล่นมากทุกคน คือแบบไม่ต้องไปไปลุ้นอะไรมากฮะ ลุ้นแค่ตัวจ่ายเพื่อน พวกผลไม้อะไรเนี่ยนี่ครับผมลงแปดตัวนะ ก็คือเราได้เลยเพื่อนๆ scatter ก็สี่ตัวฮะ เออไม่ใช่สิสามตัว เออใช่สี่ตัวนะ scatter มันสี่ตัว สี่ตัวเราจะได้หมุนฟรีเลยนะครับ ถือว่าสุดจริงฮะเกมนี้ โอเคครับ ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่าเพื่อนๆก็เพื่อนๆหน่อยนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะเล่นตามผมนะครับ หรือว่าอยากจะมาลองเล่นด้วยกันนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ใต้ล่างคลิปนี้มาได้เลยนะครับผม